สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับโนบิตะนะครับสโลแกนรื้อให้พังนะ วันนี้ไม่มีรีวิวนะครับ ก็งานยังไม่เข้าเลย นะครับ ก็วันนี้นะครับโนบิตะจะมา ไขข้อสงสัยนะครับว่า สายแลนตัวนี้กับสายโทรศัพท์ ที่มันมีสลิงเนี่ย นะครับ นำมาทำเป็นสายเชื่อมต่อวงจรบนบอร์ดทดลองตัวนี้ได้หรือเปล่า นะครับ คำตอบคือใช้ได้ครับ เพราะว่าข้างในสายแลนนะครับ ก็จะเป็นสายไฟธรรมดา นะครับ ก็จะมีลวดอยู่ข้างในนะครับ สายไฟที่เป็นลวดนะ อยู่ข้างใน เราสามารถตัดนะครับ ตัดหัว อาร์ จี หก ออกไปได้เลยนะครับ ถ้าจะเอามาใช้งาน แล้วเราก็ แบ่งเอาสายที่อยู่ข้างในเนี่ย มาใช้ ต่อวงจรได้นะครับ แต่ภายใต้เงื่อนไขก็คือว่าเราจะต้องขูดน้ำยาที่ หุ้มอยู่ที่ปลายสายออกให้หมดนะครับ ถึงจะทำการเชื่อมต่อได้ มิฉะนั้นวงจรเราก็จะไม่ทำงาน นะครับ ขูดให้หมดไปเลยนะครับ แล้วก็เอาตะกั่ว นะครับ ลูบไล้ ที่ปลายสายทั้งสองข้างนะครับ ที่เราจะใช้ต่อวงจร นะครับ ดูสายแลนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดู นะครับมันดัดได้แสดงว่า ภายในสายเนี่ย เป็นลวดนะครับ เนี่ย แล้วถ้าเป็นสายโทรศัพท์แบบมีสลิงล่ะ ก็ใช้ได้ครับ เพราะว่าข้างในมันเป็นสายตีเกลียว นะครับ มันก็จะเป็น โครงสร้างของเขาก็จะเป็นลวดสีเงินอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ไปหาเก็บตาม สายโทรศัพท์ที่มันขาดมันหล่นนะครับ เอามา ลูดเอาสายไฟที่อยู่ข้างในได้มาเชื่อมต่อวงจรได้เหมือนกัน นะครับ ก็ไม่มีปัญหา นะครับ ตอนที่แล้วผมก็ บอก วิธีการใช้งานโปรโตบอร์ดไปคร่าวๆแล้ว แล้วก็อธิบายว่ามัน คืออะไรด้วยนะครับ สายแลนตัวนี้นะครับ จึงเหมาะสมเอามาทำเป็นสายต่อวงจรได้นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆครับ สามารถนำมาทำได้เลย นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นเส้นลวดจ้ำธรรมดานี่แหละ นะครับ สามารถนำมาใช้งานได้ กับวงจรเรายังไม่มีปัญหา นะครับ เดี๋ยววันไหนนะครับ มีวงจรเข้ามาเดี๋ยวโนบิตะจะมา ทำให้เพื่อนๆดูกันนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ